ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer นะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ แต่ว่าเราจะเล่นเป็นเผ่าไหนก็ต้องรอดูนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เปิดมาครับยังไม่มีอะไรครับผม มวยโอเคครับ ลงแค่นี้ก่อนนะ แล้วก็ใครที่สนใจที่แบบว่าชอบดูอนิเมะนะครับ ตอนนี้ผมมีช่องใหม่แล้วนะ ชื่อช่องว่าอนิเมอร์นะครับผม สามารถใครที่สนใจสามารถไปกดติดตามหรือไปดูไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ตรงบนสุดของความคิดเห็นนะ โอเค โอ้ my god โอ้โห เกมนี้มาถึงก็เจอไอ้นี่เลยครับฟอเรนติโนครับ ยังไง ยังไง โอ้โห ชิ้นแรกครับ ตาบัตรอัพดาวได้อมยิ้มครับผม โอ้โห อย่างนี้ขอขออนุญาตยอมแพ้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้เราอาจจะเรียบร้อยนะครับผม เกมนี้ โอ้โห สู้กัน สู้ทุกบ้านครับทุกคนเหลือเชื่อครับ มีแค่ผมเล่นยอมแพ้บ้านเดียวนะ อย่างนี้เราเสียเปรียบมากๆเลยนะครับ โอกาสที่ผมจะแตกเร็วสูงนะ คือว่าตอนนี้เรายอมแพ้เนี่ยเราเสียเลือดแม่งแบบอาจจะเหลือเจ็ดสิบก็ได้นะครับ เป็นเป็นไปได้นะ อาจจะเหลือประมาณแปดสิบ เจ็ดสิบเลยนะ เจ็ดสิบหกอะไรประมาณเนี้ย เพราะตอนนี้แม่งหนักหน่วงมากนะครับ โอ้โห โอ้โห เล่นสู้กันยับเลยว่ะ ตาบัตรอย่างนี้เราควรจะเล่นอะไรดีครับทุกคน ของเราก็ไม่ค่อยจะดีนะ แต่เทคนิคแรกที่เราควรมีคือการยอมแพ้เพื่อเก็บ stack เงินนะครับผม เหมือนเช่นเคยอ่ะ เหมือนเช่นเคยอ่ะ การเก็บ stack เงินก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่ามันสุดขนาดไหนนะ เนี่ยมีบ้านหนึ่งลงแวนด้วย ผมเจอผมก็แพ้อยู่ดีครับ ชิวๆครับทุกคน เกมนี้ แพ้สองรอบติดนะครับ รอบต่อไปแพ้เหลือประมาณแปดสิบ เหลือแปดสิบตาบัตรอัพดาว ตาบัตรอัพดาว เจอสถานการณ์นี้ อืม เล่นตาบัตรอัพดาวแบบของไม่ดีเหรอ หลักๆเลยคือเวลามีตาบัตรเนี่ยต้องมีทอยก่อน มีทอยแล้วค่อยมีสมุดที่หลังนะครับ สมุดกับโอ๊บเนี่ยผมอาจจะเลือก ผมอาจจะเลือกที่หลังนะอยากจะได้ทอยก่อนนะครับ ไม่อยากให้สมุดมาพร้อมทอยนะ เพราะว่าเกมนี้มันเหมือนจะต้องการทอยมากกว่านะครับ ไม่มีตัวอะไรเลยครับทุกคน เหลือจะเชื่อครับผม โอ้แล้วนอร์แมนเกลื่อนจัดนะเกมนี้ โบเคนบ้านหนึ่ง เนี่ยเราพยายามส่องดูก่อนว่าบ้านไหนแบบของเวอร์ๆมั่ง โอเคครับจากที่ผมดูอ่ะมีแค่บ้านเดียวครับที่มีโบเคน ผมว่าเราอาจจะได้ไปวัดกับบ้านนั้นตอนสุดท้ายนะครับ อาจจะได้ไปวัดกับบ้านนั้นตอนสุดท้ายนะ อ่ะเดี๋ยวซื้อสองตัวนี้มาก่อนครับ เดี๋ยวเก็บไอ้ตัวนี้ไปนึงครับเผื่อได้เล่น element นะครับผม โอ้ my god วีล่าวีล่าแข็งไม่พอหรอกจริงวีล่าดาวเดียวจะเอาอะไรไปสู้ฟอร์เรนครับ โอเคคิวเลนมาแล้วครับไปขึ้นเวลสองทีเกมนี้เราเน้นขึ้นเวลเร็วนะครับเกมนี้เราจะเน้นไปที่การขึ้นเวลให้เร็วที่สุดนะ ผมยิ้มใส่ตัวนี้ครับโอเค คือตอนนี้เราไม่ต้องไปสนอะไรมากมายครับเราพยายามขึ้นเวลไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตาบัตรอัพดาวเนี่ยที่สำคัญคือต้องเจอม้ากับเทนก่อนคนอื่นเขานะยิ่งของไม่ดีนี่ต้องรีบเลยแหละ ช้าไม่ได้นะครับ ไป ไป ยก ต้องต้องได้มานาหรือตัดเลือดนะจังหวะนี้นะครับถ้าไม่ได้มานาตัดเลือดผมว่าหนทางเรามันอีกยาวไกลนะครับ เปียง โอ้โหได้มานาโอเคอยู่มานาที่แบบ ไม่ค่อยดีด้วยครับมานานี้คือไม่ไม่ค่อยดีด้วยนะบอกเลย เป็นมานาแบบว่าล่างๆเลยอะ เป็นมานาแบบว่าล่างๆเลยครับไม่ค่อยดีนะ โอ้ค่อนข้างเซ็งนิดนึงเลยครับตอนนี้ พ่อมดใส่นี้โอเค ต้องยอมแพ้ต่อเนื่องไปก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าของเรามันไม่ค่อยสุดด้วยนะเกมนี้ โอ้โหมีโบกฟอร์เรนกันเกือบทุกบ้านครับฟอร์เรนสี่ห้าบ้านอะ <laughs> มีฟอร์เรนกันสี่ห้าบ้านนะครับผมผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีนะ แต่ผมไม่กลัวครับผมมันใจสู้อยู่แล้วนะเรียบร้อยครับแพ้อีกรอบนึง ยก สวยไวโอ โอ้ไวโอ ยิงยิงอะไรอ่ะ โอ้ยทุกคนไวโอยิงอะไรอะครับบอกผมที โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโดนโดนซิลแม่งปลาดาวกระจายนะ หลังหักครับ โอ้โหโบเคนไกอาโบเคนครับทุกคน โบเคนแนะนำเลย จังหวะนี้มีคนเล่น assassin ด้วย เราเล่นเป็นโบเคนมีคนเล่นช้าง โอ้มีคนจะเล่นเมนนะเกมนี้นะครับฟอร์เรนสวยครับ ตัดเลือดสวย ช้างสวยครับโลหนึ่งทีครับได้เลี้ยวได้กันเวทเหรอ ขาดตัวนี้ก่อน ซื้อเลี้ยว กดกันเวทมาครับ เล่นเป็นการเวทประมาณนี้ไปก่อนครับทุกคน นี้ โอเค สวยประมาณนี้แหละครับกำลังสวยเลย สวยจัดอะครับไม่รู้จะอธิบายคำไหนแล้วแต่น่าจะแพ้นะแต่น่าจะแพ้ครับ แม่งเอ้ยโดนยอนยิงสิ โอ้โหไม่ไม่ทันยอนว่ะทุกคน ไม่ทันยอนว่ะเกมนี้ ต่อเนื่องห้าครั้งต้องมีครับต่อเนื่องห้าครั้งต้องมีครับสู้ยอนไม่ได้นะ ผมว่าช้างแม่ง ช้างไม่ได้เล่นแล้วครับถ้ายอนแข็งขนาดนี้นะ ไปไปขึ้นเวลก่อนขึ้นเวลยาวครับเกมนี้เน้นขึ้นเวลปืบปืบปืบ โอเค โอ้ตอนนี้สถานการณ์ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเลือดเหลือหกสิบห้า turn แปดถ้าเราแพ้ turn แปด turn เก้าจะเหลือประมาณสักห้าสิบ และเป็นมันเป็นตาบัตรด้วยนะตาบัตร up ดาวเนี่ยเวลาเลือดน้อยๆมันจะเล่นยากนะครับเพราะว่าเวลาคนอื่นมีม้ามีเทนเนี่ยมันเราโดนทีนึงหลุดทีละยี่สิบสามสิบนะครับเป็นไปได้เลยนะ บ้านเลือดร้อยมีโบเคนเลือดร้อยมาตรงนี้ดึงตรงนี้โอเคครับน่าจะพอได้อยู่ ต้องวัดใจไปเลยครับเกมนี้ บัตร up ดาวถ้าเจอเทนหรือม้าก็ก็ใส่เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเจอเทนหรือม้าเราใส่เลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรให้มันมากมายครับโอ้โหชนะอีกรอบนี้ จริงปะเนี่ย โอ้โหนี่คิดว่าน่าจะชนะว่ะน่าจะจริงแล้วล่ะเกมเนี้ย โอ้โหน่าจะจริงแล้วล่ะครับทุกคน น่าจะชนะนะ เรียบร้อยปะอย่างเงี้ยเรียบร้อยครับชนะจริงด้วยครับทุกคน โอ้ยจะร้องไห้ว่ะ โลทีนึงได้เทล ได้กันเวทเอ้ยได้นี่เซฟิล่าโอ้เอาไงวะเนี่ย ได้เทลอีกเอานี้ลงไปก่อน แล้วของเทลมันไม่มีครับทุกคนตอนนี้ โอ้แล้ว element โคตรเยอะครับเกมนี้ ยังไงผมว่าเราต้องหาเปต้ามาเป่าเหลี่ยมให้ได้ก่อนนะอันนี้คือหลักๆเลยนะครับที่เราควรจะต้องมีนะตอนนี้นะหาเปต้าเป่าเหลี่ยมนะครับ โอ้โหเรียบร้อยดีครับทุกคน ชนะตาแพ้ตาเรียบร้อยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนครับโอ้โห stack เสียหมดทุกอย่างครับ เอาละครับตอนนี้ผมตกที่นั่งลำบากแล้วนะ ผมตกที่นั่งลำบากจัดๆแล้วนะครับ โอ้โหมาหลอด มาหลอด โอ้แล้วตอนนี้เจอย้อนอีกโอ้โหเล่นมาหลอดก็ไม่กูดอีกโอ้ยอะไรวะเนี่ย หัวผมจะปวดครับทุกคน โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงเลยนะคือเราจะเล่นมาหลอดได้ก็ต่อเมื่อทีมฝ่ายตรงข้ามไม่ค่อยมีคนเล่นยอนนะครับถ้ามีคนเล่นยอนเยอะๆอย่างเงี้ยมาหลอดแม่งไม่มันโดนแบบมันโดนเซนแล้วมันไม่ได้ขยับนะครับ โอ้เอาแล้วครับคิดไม่ตกแล้วครับเกมนี้ครับตึงจริงๆครับเกมนี้ โอ้โห จะเล่นเทลก็เล่นไม่ได้ครับของมันไม่ใช่เทลนะตอนนี้นะ แก้เกมไงวะดีดีวะเนี่ย เคียวว่ะ เคียวม้าเหรอ เออเล่าสองอ่ะ ดูแล้วยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะโดนกายภาพมันจะไม่ไหวเอานะ อืมประมาณเนี้ยพอได้อยู่แล้ว พอเล่นเคียวดีป่าวะ พอเล่นเคียวมาหลอด ทุกคนครับผมเห็นแล้วผมเหนื่อยว่ะ <laughs> ผมเห็นแล้วผมเหนื่อยเลยครับตัวโอ้ยตัวเรามันไม่สุดอะเกมเนี้ย จริงครับตัวเรามันไม่สุดจริงๆเว้ย ผมไม่รู้จะทำยังไงเลยครับ damage ผมก็ไม่ค่อยพออะตอนเนี้ย โอ้โหแพ้ยังไงก็แพ้บ้านเนี้ยสู้ไม่ได้เลยครับ คือซีเนียมันฮิวเมื่อไหร่คือผมโดนเลยนะ เรียบร้อยฮะคือเราไม่มีทางเก็บเก็บซีเนียลได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะเราไม่ได้ใส่ตัดเลือดเห็นปะเรียบร้อยครับแพ้ต่อเนื่องครับ โอ้โหสุดจัด โอ้โหตัดตัดเลือดโอ้โอ้โหทุกคน ตัดเลือดก่อนครับโอ้โหตานี้สุดๆเลยครับของแต่ละชิ้น คือมันจะว่ามันก็ดีครับแต่ว่าคือมันมาทับซ้อนกันไงตอนเนี้ย โอ้โหหยิบบีนมากันโลหนึ่งที คือตัวนี้ มาหลอดผมว่าไม่ได้เล่นว่ะเอออะผมผมขายเลยครับมาหลอดผมส่วนตัวผมนะจากประสบการณ์ผมว่าไม่ได้เล่นจริงๆจากประสบการณ์ผมเลยคือไม่ได้เล่นแน่ๆครับ เพราะว่ามันมียอนไงเราไม่อยากเจอยอนครับ เห็นนะดึงยอนมาลูดซะหน่อยมา วางหลวมเหรอวางหลวมเหรอนี่นี่วางหลวมๆอย่างนี้ วางหลวมๆอย่างนี้ผมเอาให้หลุดดิหลุดดิรออะไรหลุดดิ เป็นไงครับเนี่ยครับต่อให้คุณคุณแบบมีของดีแค่ไหนแต่ถ้าคุณวางตัวไม่ดีมันก็จะโดนประมาณนี้นะครับ วางตัวให้เขาดึงก็ประมาณนี้นะบ้านนี้นาคอสของของนานาไม่มีนะครับถ้าเรามีเทลสตันหลังจะสวยเลยนะเขาจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เน้นขึ้นเวลไปก่อนครับ แล้วก็โลปรับนาคอสสวยครับ โลต่อเทลกิกซี่ โอ้โหเทลกิกซี่เลยเหรอวะ เทลกิกซี่แต่ว่ามันโดนช้างไงเกมนี้ขายเลยครับทุกคนเชื่อผม เทลกิกซี่มันหมดน้ำยาแล้วครับจริงๆ นะถ้าเราดึงหลังถ้าเราดึงหลังสวยนะเนี่ยดึงหลังสวยนะเนี่ยเกมเนี้ย โอ้ยดึงหลังได้เล่นเลยอะ ดึงหลังได้เล่นเลยครับเกมนี้ ดึงหลังได้เล่นจริงครับบอกเลยดึงหลังได้เล่นเห็นป่ะสวยๆเลยครับ ดึงหลังได้เล่นผมบอกแล้ว แทงสวยครับ ตอนนี้เราต้องพยายามเจาะดึงหลังไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ทีมฝ่ายตรงข้ามวางตัวกันค่อนข้างหลวมนะครับหลวมจัดๆเลยนะคือไม่มีใครกันหลังเลยนะครับถ้าเขาเปิดโอกาสให้เราดึงอย่างนี้เราก็ต้องไหลไปครับ สองดาวโอเคโลทีนึงสองดาวโอเค มาฉี เปิดสตันให้หน่อยดิลูกไป เฮ้ยฉีเปิดตันไม่ดีดิ ไม่ดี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 อย่างนี้ไม่ดีครับ ประมาณนี้ดีกว่า สวยครับดึงหลังสวยจัด แทงสอง แทงสองหืมดูดิ แทงหลังคือหายโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะแพ้เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะแพ้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น อะไรเรา รู้จักฉี่ไหม โอ้เฮ้ย เหมือนมันจะไม่รู้จักว่ะทุกคนสวยครับล้มครับ โอเคจังหวะนี้แหละเราต้องเจอพวกม้าอะไรให้ได้ครับทุกคน ฉี่ถือว่าแข็งอยู่นะฉี่นี่ damage ได้อยู่นะครับทุกคนเมื่อกี้นะ โอ้เกมนี้ตึงๆไปเลยเว้ย โอ้ และ element บานเลยว่ะ โอ้ยคอมใหม่ดีวะเนี่ย บีดก็ไม่ค่อยอยากเล่นนะ ถ้าได้ off เดี๋ยวผมเล่นไอ้นี่เลยดีกว่าถ้าถ้าได้ off off มาใจผมเล่น Demigod ดีกว่าครับทุกคนถ้าได้ off นะผมจะเล่น Demigod เลยแต่ถ้าไม่ได้ก็ เออไม่รู้จะทำไงครับทุกคนเครียดตอนนี้ไม่ได้ดาคอสเอ้ยไม่ได้เปต้าด้วยนะตอนนี้ สถานการณ์มันไม่ค่อยเข้าผมเท่าไหร่เลยนะครับตัวนอตัวนอร์แมนก็ไม่ค่อยสองดาวนะฟอเรนติโนอย่างเงี้ยไม่สองดาว ได้ทอยด้วยว่ะเป็น item ที่โอเคเลยเนี่ย มันก็คงต้องโอเคแหละเพราะว่ามันสองแล้วไงครับปัง ปึ้งปัง เทนเปิดศาสตร์ เทนเปิดศาสตร์เอาเคียวไปเลยลูกรัก ปืบเอาอันนี้ออกครับฟอเรนออกเล่นเป็นฉีฉีไม่โอว่ะ ขายฉีเอาเงินสี่สิบคุ้มสุดแล้วก็เอานาคอสไปป่วนเนี่ยแหละที่สุดของที่สุด เนี่ยแหละผมว่าเนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว ดีที่สุดแล้วครับ เทนใส่ของเซตนี้แม่งไม่น่าจะล้มง่ายๆครับ โอเคครับเป็นไงอะทุกคนดูดิดูเทนดิ เทนคือเราเราได้แล้วเรายัดเลยดิเราได้เรายัดเลยครับ จังหวะนี้ผมอาจจะไป Demigod ก็เป็นได้นะครับทุกคนครับ เพราะว่าตอนนี้คือ combo เราแม่งไปทาง Demigod ได้สบายนะครับเดี๋ยวขอขายขายเบอร์ดัมก่อนเบอร์ดัมแม่งไม่สำคัญกับผมอีกต่อไปครับ เดี๋ยวขอดูก่อนมีใครเล่นอะไรบ้าง element นอร์แมนโอเคโอเค Demigod ได้เล่นอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้นะ Demigod เราอาจจะได้เล่นอยู่นะครับถ้าได้โอฟอีกอันหนึ่งนะ อ้าวตัดเลือดสวยดิ นี่เทนใส่ตัดเลือดไปดิครับสู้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  element สบายนะครับถ้าเป็นอย่างนี้สู้ element สบายเลยนะ โอเคสวยจัด เก็บหมึกไว้ก่อนเก็บหมึกไว้ก่อนอย่าให้ฝ่ายตรงข้ามได้เล่นหมึกครับ เมื่อกี้เฮ้ยโอ้โหไม่ทำไมมีไม่มีคนเล่นบีทเลยวะหรือจะเชื่อครับหรือว่าบีทมันตกสมัยไปแล้ววะทุกคน นี่นะบ้านนี้เล่นเทลถ้าเราดึงเทลมาลูดเราดึงเทลมาลูดเราจะต้องแข็งนิดนึง ลองดู สวยสวยโอเค ลูดโอเคครับเทนศาสวย ลูดโอเคครับสวย สวยครับผมแตกหมดครับจังหวะนี้ แตกหมดครับ เทนนี่มันตัวแบกของแท้เลยว่ะ เรากักบีดไว้เฉยๆนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจนะเกมนี้เดี๋ยวเราจะไปจบที่ Demigod นะครับ โอ้โหหมึก โอ้ยไม่อยากเล่นบีดเลยไม่อยากเล่นบีดเลยจริงๆเนาะ ซื้อไว้ก่อนซื้อไว้เล่นก่อนครับทุกคนไม่ต้องตกใจครับซื้อไว้เล่นก่อน แม่งเอ้ย บีดนั่นก็ชอบออกจังเลยอ่ะดูดิผมไม่ผมไม่อยากเล่นบีดนะเว้ยจริงๆแต่แบบมันมันออกมาตลอดเลยอ่ะผมไม่อยากเล่นจริงๆอ่ะเนี่ย หรือทุกคนจะหาว่าผมชอบเล่นบีดชอบเล่นบีดอีกอ่ะ ขอลงแค่หมึกตัวเดียวไปก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ผมต้องหาตัวนี้ให้เจอนะลูเมียนะครับได้ลูเมียมาน่าจะไหลสบายนะครับเกมนี้ สวยโอ้โหสบายเลยครับ สบายจัดเลยครับ ปัง ให้หมด โอ้โหหลุดเลย โอ้โหหลุดเป็นฝูงอ่ะเกมเนี้ย โอ้โห มันแก้วเลยครับงานนี้มันแก้วเลยครับ เฮ้ยมีคนเล่นสาม demon ทุกคน ถ้าถ้าสาม demon นี่เราแพ้เราเล่น Demigod เราแพ้ทางอะเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนครับว่าของของเขามีอะไรบ้างโอ้โหมีม้าตายเกิดด้วย ม้าตายเกิดถ้าเล่น Demigod เปต้าต้องเป่าต้องมีตัวค้ำอ่ะต้องมีตัวค้ำสองตัวครับเกมนี้ โอ้ได้เปต้าอีกว่ะ อุ้ยแมง สุดอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเกมนี้ ถ้าเราขึ้นเก้าเราเล่นเปต้าเป่าเหลี่ยมได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรานิ่งๆไว้ก่อนนะตอนนี้เรานิ่งๆไว้ก่อนนะครับเรายังไม่ต้องแบบไปเปิดเผยความลับที่แท้จริงให้เขาเห็นนะ ผมกลัวเทนติดม้ามากเลยว่ะกลัวแพ้เทนว่ะเกมเนี้ย ที่ผมกลัวแพ้ม้ามากเลย แต่ไม่เป็นไรครับนน่าจะพอไหวอยู่เกมนี้ ลูดโอเคเทนสัตว์ สวยครับผมหายหมด หายหมด หายต่อม หายต่อมครับ ชนะต่อเนื่องเจ็ดครั้งทุกคนโอ้โห อันนี้คือผมไม่ได้เล่นบีนะเนี่ย combo นอร์แมนแบกไว้ก่อนนะครับกำลังไหลๆเลยนะตอนนี้ คือหมึกสองดาวถ้าเราได้เราเอามาค้ำก่อนได้นะครับหมึกไม่จำเป็นต้องมี buff บีดนะใส่เคียวให้มันอันเดียวมันก็เปิดได้นะครับ อันนี้เลยคือความรักของเอ้ยความลับของหมึกเลยนะครับผม จะความรักให้ได้เลยวะ แต่ว่า สามเราเราเล่นเดมิกอสเจอสาม demon มันน่าจะน่าจะงานหนักนะครับบอกเลยว่าน่าจะงานหนักนะเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมขายไปก่อนเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าเอ้ยแม่งเก็บบีดอีกแล้วอะไรเงี้ยเออมาผมขายแล้ว ผมไม่เล่นบีดก็ได้ฝีมือผมมีครับบอกเลย ไม่จำเป็นต้องพึ่งพลังบีดอะไรมากมายครับเทคนิคการโยกเป่าเหลี่ยมผมบอกเลยว่าเก็บได้หมดนะจังหวะนี้ โอเคโอเค คือยิ่งถ้าเรามีตัดเลือดสองชิ้นนะผมแนะนำให้เราเล่นเดมิกอสได้เลยนะครับแม่ตัวหนึ่งเปต้าตัวหนึ่งนะครับรับประกันว่าแม่งหายหมดแน่นอนนะ คือถึงเราจะแพ้ทาง สาม ดี ก็จริงนะครับแต่ว่า สาม demon มันก็มีจุดอ่อนอยู่ถ้าเกิดของมาไม่ full เนี่ยเราก็พอสู้เขาได้นะครับ เนี่ยบ้านเนี้ยสาม demon เนี่ยต้นแวมไพร์เนี่ยเขาเล่นสาม demon ซึ่ง เราอาจจะสู้เขายากแต่จริงถ้าเราเล่น four sup อ่ะเราจะสู้เขาง่ายกว่านี้ครับ เดี๋ยวต้องดู ว่าจะยังไงได้บัตรรับดาวอีกใบหนึ่งอาจจะต้องใส่ม้าหรือแม่นะครับเกมนี้ สวย แต่คือมานามันยังไม่มีไงก็เลยยังไม่อยากยัดแม่นะครับเดี๋ยวเพื่อยัดไปแล้วแม่งแบบ แม่งไม่มีไม่มีตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แย่ครับ โอ้ลืมซื้อลิเลียเลยว่ะพลาดแล้วนี่ อันนี้ต้องบอกว่าพลาดนะครับนี่เล่นอันนี้แล้วก็เอาหมึกออก เล่นเป็นอันนี้เป่าเหลี่ยม ตัดเลือด โอเค เดี๋ยวให้เราเลี้ยว ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะครับ โอเคเป่าเหลี่ยมสวยครับ โดนทุกตัวไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะโดนทุกตัวครับ บอกได้คำเดียวว่าโดนทุกตัว อย่าบอกนะแพ้นาคอสตัวเดียวอ่ะ โอ้โหรู้ถึงไหนอายถึงนั่นเลยนะเนี่ย รู้ถึงไหนอายถึงนั่น โอ้โหเกือบแพ้ครับทุกคนเหลือเชื่อขายมือก่อน ขายมือก่อนครับจังหวะนี้ถ้าได้ออฟคือเราเล่นแม่เลยนะทุกคนไม่รอรีนะครับ เดี๋ยวก่อนคนนี้เขายัดของมาหลอดปะ เอ้าเขาไม่ยัดของมาหลอดด้วย สวยดิ อ๋อไม่ใช่ดิคนละบ้านกันดิ โอเครู้เรื่องครับทุกคนไปแม่ ปังโอเคเรียบร้อยเราได้แม่ครับลงบัฟสี่ตาเอานอแมนออกเลยปึ้งปึ้ง เอ้าขาดตัวอะไรอ่ะ ขาดลิเลียน่าโอ้ยตายแล้วไปหนึ่งนะครับ โอ้ได้ดีเล็กอีก ตัวก็ยังไม่พอลงอยู่แล้วครับแม่งเอ้ยได้บั๊กอีก เดี๋ยวผมจะลงดีเล็กไปก่อนครับ ลงดีเล็กแทนไปก่อนแล้วก็โอ๊บแม่ โอ๊บแม่สร้อยม่วงแม่ตัดเลือดแม่ครับ เป่าซ้ายไปลูกพ่อสวยครับโดนม้าครับ จังหวะนี้ อือ เปต้ายังไง เป่าหมาล้มไหม หมาไม่ล้มครับทุกคนเหลือเชื่อ เฮ้ย เอาดีๆหมาไม่ล้มหมดเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับ โอ้โหหมาตัวเดียวแม่งเก็บผมทั้งดงครับ เหลือจะเชื่อครับผม โอ้โหเกมนี้ เดมิกอสผมแม่งโดนโดนสาม demon ไม่ไหวจริงๆว่ะทุกคนครับเราจะต้องแก้ทางสาม demon ยังไงดีวะโดยการเป่าเหลี่ยมเท่านั้นนะครับที่ผมคิดคิดนะที่ผมคิดในหัวนะครับตอนนี้นะ คือยังไงแม่งก็ต้องสาม demon เท่านั้นอ่ะเผ่าอื่นแม่งไม่ไหวเลยว่ะแล้วแล้วต้องหาม้ามาค้ำอีกสักตัวหนึ่งน่าจะโอเคอยู่ครับโอเค combo สุดแล้วตอนนี้ โอเคเทนสองดาวอีกตัวหนึ่ง แทนตัวนี้ วิมาดีมาเทนสองดาวหลายตัวแล้วมาเราอะ เราเทนสองดาวหลายตัวแล้วครับตอนนี้โอ้โห ไม่ธรรมดาครับเกมนี้ครับไม่เจอบ้านนี้ก็เจอบ้านนี้นะครับซึ่งบ้านนี้มีโบเคนเราจะเป่าม้าก่อนนะครับแล้วเอาตัดเลือดไปตีนะ เออโอเคผมรู้แล้วว่าจะประมาณไหนนะครับ โอเคประมาณนี้แหละดึงขวาแล้วก็เป่าโอเค สวยครับ เทนสองฝั่งฝั่งละตัว หายหมดหลุดดิ หลุด เทนลุกขึ้นมาสาด แตก เรียบร้อยครับแตกแล้วหนึ่ง ต้นแวมไพร์เอ้ยดาวคอสามเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โหทุกคนครับอย่าให้ผมพูดเลยครับงานงอกผมบอกได้คำเดียวงานงอกตอนเนี้ยและนาคอสามหกบีทเอามันไม่ลงอะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนึง ระดับแน็กแจ็คมันต้องมีทางออกดิทุกคน ผมมีทางออกครับผมมีทางออกแต่ว่าเราต้องหาตัวโอเคได้ลิก ได้ม้าโอเคแต่ว่าบัตรอัพดาวเราไม่มีแล้วไงเดี๋ยวหลังเทอร์นี้เราค่อยว่ากันครับทุกคน อ่าเขาได้โอเคเขาได้เขาได้เขาได้บัคกันหมดแล้วเดี๋ยวผมจะขายนะครับเดี๋ยวจบรอบนี้ผมว่าผมจะขาย โอเคต่อไปเจอบ้านนี้เป่าขวาเฮ้ยดึงหลังนาคอสได้สวยนะเนี่ย โอ้แต่ว่าเราดึงนาคอสมามันก็ไม่สวยอยู่แล้วล่ะจริงๆเราดึงนาคอสมามันก็ไม่ได้อยู่แล้วครับเกมนี้ เฮ้ยสวยหลับนาคอสเฮ้ยสวยดินาคอสโดนหลับไปดิครับ โอ้โหสู้ไม่ได้เลยว่ะทุกคน โอ้สู้บ้านล่างได้ว่ะแต่สู้บ้านแรกไม่ได้ว่ะนาคอสสามดาว damage เขามาจากเทนกับกับม้าหลักๆเลยนะครับ damage เขามาจากม้ากับเทนหลักๆเลยนะถ้าเกิดเราจะดึงนาคอสเขามาเนี่ยผมต้องมั่นใจว่าเราดึงนาคอสเขามาแล้วนาคอสเขาโดน stun นะครับเพราะว่าเขาไม่มีทอยใช่ไหมนาคอสเขาอะ เดี๋ยวต้องคิดให้ออกว่าจะเอายังไงเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอล็อกผมอาจจะต้องเล่นสามกันเวทนะครับอาจจะต้องเล่นสามกันเวทนะที่คิดไว้นะครับ สามกันเวทเพราะว่าเวลาเจอนาคอสนาคอสมันลำค่อนข้างแรงไงตอนเนี้ย เลือดเราเหลือสิบแปด เขาเหลืออยู่ห้าสิบเอ็ดเขามีนาคอสสามดาวเปต้าเปิดเป่าถ้าเราดึงนาคอสมาแล้วให้ม้าผมโดด ม้าผมโดดก็ไม่ไหวว่ะ เอาไงดีวะสมมุติว่าถ้าเราเอาลิกเตอร์ลิกเตอร์เปิดใบใช่ป่ะดึงนาคอสมาให้ลิกเตอร์ใบแล้วก็ให้ให้พวกโอเมนตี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 ไหวปะวะทุกคน ค่อนข้างเล่นยากเลยว่ะเกมนี้ ผมต้องผมต้องคิดให้ออกให้ได้ครับว่าจะเอายังไงครับเกมนี้เพราะว่ามันค่อนข้างยากนะ ถ้าเราลงม้าเราลงอันนี้ไม่ได้แต่ถ้าเราลงสามกันเวทมันก็ยังพอกันได้เพราะว่าเราแต่ว่าเราโดน damage เทนหนักหนักหนักเลยอะ เทนเขามีแค่โบเคนอันเดียวเองวะ เหลือเชื่อที่ผมสู้ไม่ได้ครับ นาคอสสองได้แหวนด้วยเฮ้ย ทุกคนครับนี่อาจอาจจะเป็นศักราชใหม่ของผมเนี่ยเกมนี้นะครับ โอเค โอเคครับ ไหลไปก่อนโอเคได้สามกันเวทว่ะ สามกันเวทแต่มันยังไม่พร้อมไงเข้าใจปะ มาสองเอเรียสองยังไงก็ต้องซื้อไว้ก่อนนะ มาสองลงแทนครับ ลงแทนลิกเตอร์ใส่เคียว โอเค เนี่ยแหละผมว่าน่าจะไหว ดึงโดนนาคอสเต็มๆนะครับแต่ที่เหลือก็วัดใจเอานะ โดดโอเคสวยครับทุกคน สวยอยู่เฮ้ยไม่ไหวหรอม้า เฮ้ยม้า โอ้โหโดนทุกคนครับม้าแม่งโดนตียับเลยว่ะทุกคน โอ้ damage ผมไม่พอแน่เลยว่ะเอาไงดีวะ เฮ้ยเอ้ยแม่งติดคือตอนนี้ผมติดแค่ตัวเดียวคือเอาเทนกับไม่ลงเว้ย ม้าต้องมีสมุดอะครับถ้าได้สมุดมาผมคิดว่าผมน่าจะพอไหวอยู่ครับตอนนี้นะแต่ว่าเขาน่าจะกันมาไอ้นี่แล้วล่ะ โวเคนสองอันเหรอ โวเคนสองอันดึงขวานาคอสไม่ได้มานะเนี่ย โอ้โหแต่ถ้า broken สองอันม้าผมไม่มี mana เลยดิ เอาไงดีวะเนี่ย สถานการณ์ทุกคนครับ คืนไม่เข้าคายไม่ออกกันเลยละครับพี่น้องจังหวะนี้ แต่ถ้าเอาทอยมามันยังพอไหว สอง broken เหรอสอง broken เอาเทนไปสองตัวเหรอ มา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 วัดใจเลยมา ไม่ไหวว่ะทุกคนเรียบร้อยว่ะ เรียบร้อยว่ะติดม้าตัวเดียวเรียบร้อยครับ โอ้โหไม่ไหวจริงๆครับรู้จักจานไหมอ่ะเออรู้จักแล้วครับแม่งปรมาจารย์จริงว่ะทุกคนไม่ไม่ไหวจริงๆครับทุกคนผมเต็มที่แล้วครับ คือผมดึงสองโบกมาจริงครับแต่ว่ามันไม่ได้ดึงตรงทางซ้ายดิมันมาดึงมันมาดึงข้างหลังอะดิครับมันดึงเสียนะเกมนี้นะครับถือว่าผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจริงๆผมน่าหยิบทอยให้ม้าดีกว่าให้ม้ามันเปิดโดดตอนที่นาคอสมาลำผมว่ามีโอกาสชนะมากกว่านะครับอันนี้คือผมต้องบอกว่าผมเล่นพลาดด้วยนะก็ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ